สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง 7 อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผล ที่คุณสตีเฟน อาโคเวียได้กล่าวเอาไว้ คุณสตีเฟน อาโคเวียเป็นใคร คุณสตีเฟน อาโคเวียเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะผู้นำที่ได้รับการยกย่องในระดับสากล อีกทั้งยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัว เป็นอาจารย์ เป็นที่ปรึกษาด้านองค์กร และเป็นผู้แต่งหนังสือที่อุทิศชีวิตให้แก่การสอนด้านการดำเนินชีวิตอีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลย 7 อุปนิสัยมีอะไรบ้างและจะเป็นแนวทางให้กับชีวิตเราได้อย่างไร เริ่มกันที่อุปนิสัยที่ 1 เลยนะคะ อุปนิสัยที่ 1 คือ proactive คำว่า proactive เป็นคำที่คุ้นเคยในแวดวงของนักธุรกิจ คำนี้ไม่มีนิยามในพจนานุกรม ส่วนใหญ่มีความหมายมากเกินกว่าการกระทำในเชิงรุกนะคะ ความหมายแท้จริงในฐานะมนุษย์คือเรารับผิดชอบต่อชีวิตของเรา พฤติกรรมของเรา เป็นผลจากการตัดสินใจของเรา มิใช่เงื่อนไขเรากดข่มความรู้สึกให้อยู่ใต้อำนาจของคุณลักษณะในใจ เรามีความคิดริเริ่มและความรับผิดชอบที่จะดำเนินการให้เกิดผล อธิบายง่ายๆและสั้นๆเลยค่ะ คน proactive จะนำลมฟ้าอากาศประจำตัวไปด้วยทุกหนแห่ง ฝนตกหรือแดดออกไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นกับคน proactive คน proactive ขับเคลื่อนด้วยค่านิยม หากค่านิยมในใจกำกับให้ผลิตผลงานชั้นดีมีคุณภาพ ลมฟ้าอากาศก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยว่าจะทำงานได้หรือไม่ได้ ส่วนคนที่เป็น reactive จะได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อม เชิงสังคมหรือลมฟ้าอากาศเชิงสังคม ถ้าได้รับค่านิยมสรรเสริญ ต่างก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ หน้าบานสดใสหัวใจชื่นบาน แต่หากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หน้าก็หมอง หดหู่ ป้องกันตัวเอง คน reactive ก่อสารชีวิตเชิงอารมณ์ของตนเองด้วยพฤติกรรมของผู้คนรอบข้าง อบรับเอาข้อบกพร่องของคนอื่นมากดข่มชีวิตของตนเอง ภาษาของคน reactive กับภาษาของคน proactive ต่างกันอย่างไร เรามาดูกันในแต่ละข้อเลยนะคะ ข้อที่ 1 ภาษาของคน reactive คือไม่มีอะไรที่ฉันทำได้ ภาษาคน proactive ดูทางเลือกสายอื่นก่อนไหม ข้อ 2 ภาษาคน reactive ฉันเป็นคนอย่างนี้เอง ภาษาคน proactive ฉันเลือกวิธีอื่นได้ ข้อ 3 ภาษาคน reactive เขาทำให้ผมโกรธจัด ภาษาคน proactive ฉันควบคุมบัญชาอารมณ์ตนเอง ข้อ 4 ภาษาคน reactive เขาไม่อนุญาตให้ฉันทำ ภาษาคน proactive ฉันเขียนการนำเสนอทรงประสิทธิผลได้ ข้อ 5 ภาษาคน reactive ผมจำเป็นต้องทำ ภาษาคน proactive ฉันจะเลือกตอบสนองที่เหมาะสม ข้อ 6 ภาษาคน reactive ผมทำไม่ได้ ภาษาคน proactive ฉันเลือก ข้อ 7 ภาษาคน reactive ผมจำต้อง ภาษาคน proactive ผมอยากจะ ข้อที่ 8 ภาษาคน reactive ขอเพียงแค่ ภาษาคน proactive ฉันจะ ซึ่งทั้งสองภาษานี้ถ้าเราไม่ตั้งใจฟัง หรือเราแค่มองผ่านๆ อาจจะคล้ายๆกัน แต่ความหมายของทั้งสองภาษานี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าคุณเป็นคน reactive การจะประสบความสำเร็จนั้นยาก แต่ถ้าให้เทียบกับคนที่เป็นคน proactive คุณจะมีความประสบความสำเร็จมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมภายในทันทีทันใดนั้นได้ พฤติกรรมของมนุษย์เราต้องค่อยๆเป็นและค่อยๆไป ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และต้องมีวินัยในตัวเอง อุปนิสัยที่ 2 คือ เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ เชื่อว่าหลายๆคนต่างมีจุดมุ่งหมายของตัวเองในใจ จุดมุ่งหมายในใจคืออะไร จุดมุ่งหมายในใจคือสิ่งที่คุณต้องการที่อยากจะทำมัน ไม่ใช่คำพูด การบังคับของผู้อื่นที่ทำให้คุณต้องทำ คุณต้องมีเป้าหมายในใจ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณตั้งใจจะออกกำลังกายในทุกๆเช้าให้ได้วันละ 30 นาที คุณต้องเขียนตารางเวลาของคุณให้ชัดเจนเลยว่า ตื่นมาในตอนเช้า คุณจะล้างหน้าแปรงฟันตอนกี่โมง ทำอะไรบ้าง เขียนเวลาให้ชัดเจนในตารางเวลาของคุณ และทำมันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน เมื่อคุณมีเป้าหมายแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือลงมือทำ การเริ่มต้นด้วยจุดหมายในใจหมายความถึง การเริ่มต้นด้วยความเข้าใจอย่างชัดแจ้งว่า เราจะเดินไปในทิศทางใด หมายความว่าทราบจุดหมายที่ต้องการจะไปให้ถึง ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจเสียก่อน เพราะเวลาก้าวไปยังจุดหมายจะได้ไม่ต้องสะดุดล้ม ซึ่งเป็นสาเหตุของความเลอะเลือนที่หมกมุ่นอยู่กับความวุ่นวายในชีวิต เราทำงานหนัก ยิ่งทุ่มเทหนักยิ่งขึ้น เพื่อจะปีนไต่บันไดสู่ความสำเร็จ เพียงเพื่อจะพบว่าบันไดวางพาดพิงกำแพง เป็นไปได้ที่จะยุ่งยุ่งแล้วก็ยุ่ง จนวุ่นวายไร้ประสิทธิภาพ อุปนิสัยที่ 3 คือทำสิ่งที่สำคัญก่อน คุณต้องทำสิ่งที่สำคัญกว่าก่อนสิ่งที่คุณชอบเสมอ คนประสบความสำเร็จในชีวิต ส่วนใหญ่เขาทำสิ่งที่สำคัญก่อนเสมอ ไม่ว่าสิ่งที่เขาชอบนั้นจะสำคัญแค่ไหน แต่เขาต้องทำสิ่งที่สำคัญกว่าก่อนเสมอ เพราะนั่นคือเป้าหมายของเขาที่เขาต้องทำ ต้องจับลำดับความสำคัญงานของตัวเอง ให้ชัดเจนเลยว่า สิ่งไหนที่คุณต้องทำก่อน แล้วก็สิ่งไหนที่คุณทำทีหลังได้ แยกแยะความสำคัญกับสิ่งที่คุณชอบออกมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณมีประชุมเรื่องโครงการอีก2เดือนข้างหน้า กับวันนี้คุณต้องส่งงานภายในอีก1ชั่วโมงข้างหน้า การประชุมนั้นเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญเท่างานที่จะต้องส่งในอีก1ชั่วโมงข้างหน้า อุปนิสัยที่4คือคิดแบบชนะชนะ คนส่วนใหญ่ที่ทำธุรกิจหรือว่าทำงานอะไรสักอย่าง ก็ล้วนแต่คิดแบบอยากได้อย่างเดียวต้องชนะอย่างเดียว ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณคิดว่าคุณต้องได้อย่างเดียว หรือว่าต้องชนะอย่างเดียว คุณจะชนะแค่ครั้งเดียวแบบไม่ยาวนาน แต่ถ้าคุณคิดกลับกันว่าทั้งสองฝ่ายต้องชนะด้วยกัน แล้วก็ไปด้วยกันให้ได้ แบบนี้คุณจะได้แบบยาวนาน คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ เขาคิดแบบชนะชนะคือทั้งสองฝ่ายต้องชนะร่วมกัน เพราะธุรกิจจะได้อยู่อย่างยั่งยืนและยาวนาน อุปนิสัยที่ 5 เข้าใจผู้อื่นก่อน แล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา ข้อนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆเหมือนกันนะคะ การเข้าใจผู้อื่น เป็นอีกหนึ่งข้อที่มีความสำคัญมากๆเลยในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะในครอบครัว ในความสัมพันธ์ เพื่อน พี่น้อง หรือแม้กระทั่งในที่ทำงานก็ตาม ถ้าเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกัน สิ่งหนึ่งที่จะเกิดคือ ความรักความสามัคคี คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ เขาเข้าใจผู้อื่นก่อนเสมอก่อนที่เขาจะมาเข้าใจตัวเขาเอง อุปนิสัยที่ 6 ผนึกพลังประสานความต่าง คล้ายๆกับเมื่อเราตบมือข้างเดียวมันจะดังไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราตบมือสองข้างมันก็จะดังได้ ก็ไม่ต่างไปจากการร่วมมือร่วมใจแล้วก็ร่วมแรงกันนั่นเอง เมื่อเราร่วมมือร่วมใจร่วมพลังกัน สิ่งหนึ่งที่จะเกิดก็คือความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ว่าจะได้แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ก็ได้ทั้งสองฝ่ายด้วยกัน นั่นก็หมายความว่าการรวมพลังกันให้เป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง อุปนิสัยที่ 7 ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าสมมุติเราเป็นช่างตัดไม้ ทุกๆวันเราต้องตัดไม้ในทุกๆวัน แต่ถ้าเราตัดไม้บ่อยๆ แล้วก็ไม่เคยที่จะลับเลื่อยเลย บางทีบางครั้ง เราอาจจะตัดไม้ไม่ได้เลยก็ได้ เพราะว่าเลื่อยที่เราตัดไม้นั้น ไม่ได้รับการลับให้คม ถ้าเราเสียเวลา ลับเลื่อยให้คมสัก 10-20 นาที เราอาจจะตัดต้นไม้ได้เยอะกว่า และในบางทีบางครั้งมันอาจจะช่วยให้เราเหนื่อยน้อยลงก็ได้ ความหมายง่ายๆสั้นๆเลยก็คือ คนเราต้องมีการพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ ทั้ง 7 ข้อนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่บางคนเขาก็ทำได้ไม่หมดเช่นกัน ฉะนั้นถ้าเราทำได้ข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แต่จะดียิ่งขึ้นถ้าเราทำได้ทุกข้อ